ไหนลูกหุยได้ปลาตัวใหญ่เลยลูกหมุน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  โอ้โหจู่โจมตกได้ปลาตัวใหญ่เลยเร็วเร็วเร็วได้ไหมได้ไหม ได้ไหมครับจะได้ไหม เออได้แล้ว เฮ้ยจู่โจมมาแล้วครับ
จมจีโต
สวัสดีครับทุกคนนะครับ เฮ้ย
จีโต
จู่โจมอยู่ที่ไหนลูก
โนตะจมจีโต
อยู่โลตัสนะครับจู่โจมมาตีกบเหรอลูก เฮ้ยอยู่จู่โจมต้องหยอดเหรียญก่อนไหมเนี่ย อันนี้เป็นกบเหรอครับ เดี๋ยวต้องถามก่อนนะหยอดเหรียญกี่บาทนะครับ อ่าหยอดเหรียญกี่บาทครับ สิบบาทนะครับ อ๋อต้องแลก ต้องแลกเหรียญเหรอครับ อ๋อ ต้องแลกเหรียญนะครับเหรียญทั่วไปไม่ได้นะ โอ้นี่ไงเป็นสิบบาทอะไรเนี่ย จู่โจม จู่โจมมาพอหยอดนะนะหนึ่งสองสาม เออหยอดแล้วลูก ไหนเฮ้ยตีตีเฮ้ยเออ เออจับสองมือ โอ้โหโอ้โหโอ้เอ้ยโอ้โหเอ้ย ตีตีให้โดนตีให้โดนตีให้โดนเออเออ เฮ้ยจู่โจม ตีให้โดนลูก อ่าให้เร็ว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  เออ เอาอีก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  เอาอีก เออเอ้ยเอ้ยทางไหนอีกเอ้ยโอ้แม่นมากเอาอีกเออเอาอีก
ว่าจีโต
ไอ้พ่อเจ๊ตีเหรอเอาเอ้ยว่าตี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  ตีตี ไปไหนอีกเออเออเออจะโจมตี เอาเร็ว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 เออเออเออ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโดน เอาให้โดนเอาให้โดน เอาให้โดนลูก หายไปไหนแล้วเมื่อยแล้วใช่ไหมจนน่าจะหมดแรงแล้วเปล่า ว้ายหมดแล้ว
อี
หมดแล้ว หมดแล้วครับสิบบาทนะครับตอนนี้หมดแล้วครับ เดี๋ยวโจมจะเล่นอะไรอีกครับ อันนี้ขับรถเหรอ เฮ้ย อันนี้อะไร เฮ้ยจู่โจมขับเป็นเหรอ นี่ไง จู่โจมบอกขับเป็นเหรอ จริงหรือเปล่า โอ้โห
โมดมโต
ไหนใส่เกียร์ตรงไหนลูก นี่เหรอ โอ้นี่เหรอ โจมขับรถใหญ่เลยนะเนี่ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เฮ้ยอันนี้เป็นยิงปืนนี่ลูก ยิงไดโนเสาร์เหรอครับ อ๋อมันเป็นการยิงไดโนเสาร์นะครับเนี่ย
โมน
ยิงได้ไหม เล่นไหมเนี่ย อันนี้ยิงปืนไหนจู่โจมลองยิงปืนสิ ยิงยังไงนะ เออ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 ใช่เหรอลูกอ๋อมันมีให้กดตรงนั้นเหรอ โอ้มันเป็นทีเล็กเหรอลูกไดโนเสาร์มีหลายตัวเลยเนี่ย เจิมยิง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  เออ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 เอา ได้ไหมครับ เออ จูจู่โจมเราจะมาตกปลาเหรอครับ
ป๊าป๊า
โอ้นี่ไงปลา โอ้ยเต็มเต็มท้องทะเลเลยลูก
อู้
มันจะมีอะไรบ้างเนี่ย
ตันตัน
โอ้ยมีอะไรบ้างครับ
ตัน
มีเต่าแล้วก็มีปู จู่โจมนี่มันเป็นเรือครับเราจะนั่งเรือแล้วก็ตกปลานี่นะข้างล่างปลาจะเจอปลาฉลามเต่าด้วย เฮ้ยมีรองเท้าด้วยปลาฉลามก็มี จู่โจมจะตกเอาตัวอะไรครับ
ปะ
เฮ้ยเราต้องหยอดเหรียญก่อนนะลูกนะ แต่พ่อหยอดเหรียญสิ เอ้ยมาแล้ว จู่โจมหยอดแล้วไปตรงไหนอีกเนี่ย ต้องกดยังไงลูก นี่มันมีตรงนี้ด้วย เฮ้ยจู่โจมกดแล้วเออเห็นไหม นี่จู่โจมกดปุ่มจู่โจมหมุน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  อ๋อ เฮ้ยมันมีเสียงด้วยกดอีก กดได้ไหมกดตรงนี้ อ๋อพอเรากดตรงนี้แล้วเบ็ดมันจะหย่อนลงมาข้างล่าง ใช่ไหมจู่โจมหมุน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  เอ้ยหมุนขึ้นมาหมุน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 เออเดี๋ยวได้แล้วตรงอีกตรงอีก นี่เอ้ยได้อีกแล้วได้แล้วหมุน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  ไอ้ไอ้ไอ้เออได้แล้วจู่โจมตกอีก ไหนลูกหุยได้ปลาตัวใหญ่เลยลูกหมุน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  โอ้โหจู่โจมตกได้ปลาตัวใหญ่เลยเร็วเร็วเร็วได้ไหมได้ไหม ได้ไหมครับจะได้ไหม เออได้แล้วเย้ เอาอีกลูกกดปุ่มกดปุ่ม เออ เฮ้ยได้มาน้ำจู่โจมได้มาน้ำครับ ได้มาน้ำลูกเออ
มุมุ
เออกดอีกหมุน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 
เออเต็มอืม
เออ อะไรลูก
โอเต็ม
พ่อเล่นไม่ได้ครับพ่อเหยียดพ่อ พ่อหยอดเหรียญเดียวลูก เอาอีกเอาอีกเอาอีกหมดเวลายัง เอาได้ปลาหมึกครับปลาหมึกหมุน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 ลูก ได้แล้วเอาอีกครับกดอีก เออ หุ้ยได้ปลาการ์ตูนจู่โจมได้ปลาการ์ตูนหมุนลูก หมุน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  เออได้อีกแล้วกดอีกครับกดอีก เออได้ปลาอะไรอีกเนี่ย หมุนหมุนหมุนไปจงหมุนสิ หมุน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  หมุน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 ลูกหมุนหมุนหมุน เอ้ย เอาอีก เออ เฮ้ยได้ปลาตัวเล็กอีกละ หมุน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  หมุนขึ้นมาลูก เออกดอีกกดอีก ว้ายหมดเวลาแล้ว โอ้
โอ้
หมดเวลาแล้วลูกพาไปเล่นอันอื่นปะจู่โจจะมาแก้มือนะครับมาตีกบอีกรอบนึงนะไป หยอดเหรียญก่อน แมว เริ่มยัง จู่โจมเตรียมพร้อมเออ เออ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 ให้โดนโดนเอาอีกลูกเออโอ้โหโอ้โหโอ้ยตีแรงยังเลย เออเออเอาเร็ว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  เร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเอ้ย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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอ้ยโดนเออเร็ว เออเออให้โดนลูกเออ เร็วเร็ว เร็วเออ เออ เร็วเร็วเออให้โดนลูก เอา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 โอ้โห โอ้โห ไหนลูก เอาอีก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 เออ มันไกลไม่โดนนะ เร็ว เฮ้ยเร็ว เออ เออ เอาแล้วได้กี่คะแนนเนี่ยคุณจม เร็ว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 เออเร็ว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 โอ้ยให้โดนให้โดนให้โดน จู่โจมวันนี้จู่โจมมาทำอะไรลูก ฮะ
อืมอืม
จู่โจมมาตีกบเหรอครับเออชอบไหมสนุกไหม เออเดี๋ยวมาอีกนะครับ bye bye ทุกคนก่อนนะครับ bye bye เอาลงมาลูกลงมาเออต่อครับ